วันนี้เขามาเอาปุ๋ยกลางฝนเลยนะคะ ก็คือปุ๋ยทองล้นนี่แหละ ทุกวันที่เขาใช้อยู่เขาประทับใจ เขาสนใจมาก มาจากนราธิวาสเลย มาเอาปุ๋ยวันนี้ มาเอาของแบเลาะเลย เพราะปุ๋ยวันนี้ไม่พอ ไม่พอจริงๆ เลย ต้องรออาทิตย์หน้าอีก ที่ปุ๋ยจะมาเนาะ ทีนี้วันนี้ก็เลยมายืมของแบเลาะใช้ คือทุกคนต้องการปุ๋ย เพราะปุ๋ยมีคุณภาพนะ Oi, lagi nak kata alih.